สวัสดีครับมีคนถามเข้ามาว่าทำไมสำนักสราญรมย์ในเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้ามันถึงได้หายไปล่ะพอถึงยุคมังกรหยกเนี่ยไม่มีการพูดถึงเลยสำนักมันหายไปไหนทั้งที่มีวิชายอดเยี่ยมขนาดนั้น สำหรับผมมองว่าไอ้การที่ตัวสำนักหายไปเนี่ยเป็นเรื่องที่โคตรจะปกติเลยจริงๆแล้วสำนักทั่วไปเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะมันก็มีทั้งรุ่งเรืองหรือว่าดับสูญหายไปเป็นเรื่องธรรมดา ขนาดสำนักที่มีคนเยอะๆเนี่ยก็ยังมีการล่มสลายหายไปได้แล้วจะแปลกอะไรกับสำนักสราญรมย์ที่มีศิษย์อยู่แค่ไม่เยอะนะมีอยู่นิดเดียวเอง ที่สำคัญเลยก็คือตัวสำนักนะไม่ได้ต้องการให้คนรู้จักด้วยดังนั้นแนวทางเนี่ยจะต่างจากสำนักอื่นแบบคนละขั้วเลยสำนักทั่วไปเนี่ยต้องการจะสร้างชื่อเสียงต้องการทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักสำนักเยอะที่สุดให้มีชื่อเสียงในยุทธจักรมากที่สุดแต่สำนักสราญรมย์เนี่ยไม่ได้ต้องการแบบนั้นไม่ต้องการถึงขั้นที่ว่าห้ามคนอื่นได้ยินชื่อสำนักแม้แต่การได้ยินโดยบังเอิญก็ห้ามเขาตั้งเป็นกฎเลยนะตามความตอนนี้ บุคคลภายนอกไม่อาจได้ยินชื่อสำนักสราญรมย์หากบุคคลอื่นได้ยินโดยบังเอิญตามกฎของสำนักต้องฆ่าโดยไม่ละเว้นแค่ได้ยินชื่อโดยบังเอิญยังไม่ได้เลย ในเมื่อมันมีกฎไว้แบบนี้แล้วจะแปลกตรงไหนที่สำนักมันจะหายไป คือคนภายนอกเนี่ยก็ห้ามรู้จักส่วนคนภายในก็มีน้อยแสนจะน้อยศิษย์ตอนแรกเนี่ยมีแค่สัก 3-4 คนเท่านั้นเองตอนหลังเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่ามีเพิ่มขึ้นเยอะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ถือว่าเป็นศิษย์สายตรงของสำนักเพราะว่าอย่างนาเท่าธริกาเนี่ยเขาก็เรียกสำนักตัวเองว่าวังคฤธรศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่เต็งชุนชิวก็ไปตั้งสำนักใหม่เรียกว่าสำนักหมู่ดาวดังนั้นผู้ลูกศิษย์ของวังคฤธรหรือว่าผู้ลูกศิษย์ของสำนักหมู่ดาวเนี่ยก็จะไม่เคยได้ยินชื่อของสำนักสราญรมย์เหมือนกันจะมีก็แต่ลูกศิษย์8คนของซูซิงเหอไอคนที่เป็นเฒ่าหมากล้อมนะอันนั้นถือได้ว่าเป็นศิษย์โดยตรงของสำนักแต่พวกนี้ก็ไม่ได้เก่งมากนะเพราะว่าฝึกวิชาได้ไม่นานก็โดนไล่ออกจากสำนักกันหมดแถมตอนที่ฝึกเนี่ยแต่ละคนก็ต้องฝึกวิชาแขนงอื่นที่ไม่ใช่วิชาต่อสู้ด้วยสุดท้ายแล้วบางคนเนี่ยก็ไปเป็นแพทย์บางคนเป็นนักเล่นงิ้วบางคนไปเป็นนักดีดพิณอะไรพวกนี้ ส่วนคนที่ได้วิชาไปเยอะที่สุดและถือว่าเป็นศิษย์สายตรงแท้ๆของอูหยาจือเลยก็คือซีจูนั่นเองดังนั้นถ้าจะโทษว่าวิชาของสำนักมันหายไปไหนเนี่ยก็ต้องโทษที่ซีจูเนี่ยแหละ แต่ซีจูเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของสำนักสราญรมย์แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งตัวอยู่ในฐานะของศิษย์สราญรมย์นะคือตอนแรกเนี่ยเขาเป็นศิษย์เส้าหลินใช่ไหมตอนหลังถูกไล่ออกมาเขาก็มาเป็นหัวหน้าของวังคฤธรศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งศิษย์ในสำนักก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่ามีต้นกำเนิดมาจากสำนักสราญรมย์ดังนั้นก็ไม่แปลกที่สำนักสราญรมย์จะหายไปเพราะว่าคนรู้จักน้อย ทีนี้ชื่อสำนักหายไปเนี่ยไม่แปลกแต่ตัววิชาล่ะมันน่าจะยังถ่ายทอดมาได้เรื่อยๆหรือเปล่าเอาจริงแล้วตัววิชาเนี่ยก็หายไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยก็ตายกันไปหมดอย่างอูหยาจือก็ตายไปหลี่ชิวสุยก็ตายไปนางเฒ่าธริกาก็ตายไปวิชาต่างๆที่ถ่ายทอดมาที่เป็นวิชาหลักๆนะก็จะมีแค่ต้นอี้กับซีจุ ซึ่งคนอย่างต้นอี้เนี่ยไม่ต้องนับเลยเขาไม่ชอบวิชาต่อสู้อยู่แล้วดังนั้นไม่น่าจะมีการรับลูกศิษย์ ต่อให้เขาตั้งใจถ่ายทอดวิชาจริงๆก็ยังไม่แน่ว่าจะทำได้เพราะว่าตัวเขาเองก็เรียนมาแบบไม่ครบถ้วนนะเรียนแบบงงๆเหมือนกันและตัวคัมภีร์ต้นฉบับเนี่ยก็ถูกทำลายไปแล้วด้วย ดังนั้นวิชาทางสายต้วนอี้ก็ถือว่าตัดขาดหายไปเลยต้วนอี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วแหละไอ้พวกท่าทางท่องคืนอะไรพวกนั้นน่ะ ส่วนวิชาทางสายซีจูยังโอเคนะยังอาจจะถ่ายทอดต่อไปได้อย่างน้อยก็พวกลูกศิษย์สาวๆที่อยู่ในวังนะแล้วมันก็ยังมีบันทึกที่ผนังในห้องลับของวังคฤทรด้วยรวมถึงในวังซีเซียเองของหลี่ชิวสุยเนี่ยก็มีบันทึกอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะตรงนี้มีข้อมูลน้อยมาก แต่ปัญหาจริงๆก็คือวิชามันฝึกยากมากๆดังนั้นนางเฒ่าธาริกาเนี่ยก็เลยไม่ได้อนุญาตให้ลูกศิษย์เข้าไปดูในห้องศิลาได้ซึ่งพอซีจูเข้ามาเป็นหัวหน้าแทนเขาก็อนุญาตให้สี่สาวฝาแฝดเนี่ยเข้าไปได้แต่พอเข้าไปแล้วลองเรียนวิชาตามปรากฏว่าเกือบตายเพราะว่าวิชาเนี่ยมันอยู่ในขั้นที่สูงเกินไปถ้ากำลังภายในไม่มากพอและพยายามที่จะไปฝึกตามแผนภาพบนผนังนะก็จะเกิดอาการแบบนี้แหละแทบเอาตัวไม่รอดนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนางเฒ่าธาริกาถึงบอกว่าต้องรอให้อายุ40ซะก่อนถึงจะอนุญาตให้เข้ามาดูได้ จากเหตุผลที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะที่สำนักสราญรมย์เนี่ยมันจะหายไป ลำพังตัวคนในสำนักเองเนี่ยก็มีน้อยมากๆอยู่แล้วตัววิชาก็ฝึกแสนจะยากและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตัวกฎของสำนักที่ห้ามใครรู้จัก ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลจากในเนื้อเรื่องว่าทำไมในยุคมังกรหยกถึงได้ไม่มีการพูดถึงสำนักสราญรมย์เลยแต่ถ้าเอาเหตุผลจริงๆที่ไม่อยู่ในเรื่องนะก็ง่ายๆเลยคือเพราะว่าเรื่องมังกรหยกมันแต่งมาก่อน8เทพก็เลยไม่มีสำนักนี้แค่นี้แหละ ก็เอามาพูดคุยให้ฟังเท่านี้นะมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าผมหลงลืมประเด็นไหนไปก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สนับสนุนช่องด้วยสวัสดีครับ ใครอยากสนับสนุนช่อง yodyut ก็กดที่ปุ่มสมัครใต้คลิปได้เลยครับ